ตอนเช้าๆ อากาศเย็นๆ นะคะ แสงแดดยังบ่จ้าปานใด จะพาเข้าชมสวนตะไคร้ค่ะพี่น้องค่ะ ในสวนตะไคร้นี่ก็จะปลูกไม้ยืนต้นสลับไปนำเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ กำลังใหญ่ได้ที่แล้วค่ะ พร้อมตัดแล้วค่ะ ค่ะ ปลูกลิ้นจี่ค่ะเนี่ย ลิ้นจี่ปลูกเสริมไปเนาะค่ะเนาะ กว่าลิ้นจี่จะใหญ่ เราก็ได้ขายตะไคร้ไปหลายรุ่นแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกเสริมไว้ ปลูกเสริมไว้ ให้รุ่นที่ตัดออกแล้ว รุ่นนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ สวนตะไคร้นะคะ ตะไคร้ได้ขายพร้อมนะคะเด้อ พวกที่ตัดก็ตัดไปค่ะ พวกที่เสริมก็เสริมค่ะ พวกที่ใหญ่ก็ใหญ่ขึ้นมาค่ะ พี่น้องค่ะ